ยกขึ้น สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆคือเก่าจ้ะ
เมื่อนี้กะมาเมื่อเงิน
เมื่อนี้ นึ่งมะอื้อกินเด้อจ้ะเด้อ
มา มาอื้อเอาไปไปนึ่งกินได้เนี่ยมะอื้อ
เบิ่งโน้มะอื้อนี่ไหลเหลืองอลามแทน
เนี่ย
มันดีขนาดนี้ ก่อนเฮาสินึ่งเขาก็ เอาอันเม็ดมันโอ
เนี่ย มันต้องเอาเม็ดนั้นแบบนี้ออกอ่ะเม็ดนั้น
เม็ดมันโอ
เม็ดขาวๆอันนั้นออกนี่เม็ดแบบนี้
เอาเม็ดมาออก
เอาออกแล้วก็ไปต้ม
คันเฮามีอันนี้ก็เอาไปไว้
นี่
ถ้าไปปูอีกก็ได้นี่
เอาออกแล้วก็เอาไปต้มเอาไปต้มกับ อันตั้ง
ไปนึ่ง ไปนึ่ง
เอาไปนึ่ง
โอ้ดีๆเอ็ดดีๆเอ็ดดีๆโทรศัพท์เอ็ดดีๆ
นึ่งนึ่ง มันต้องมันต้องนึ่งอันดุนดุนตังซุก
เอ็ดเสือใจนำเอ็ดนะมีแม่นว่าเอ็ดเล่นเอ็ดหัว
อันบัดที่นี่ก็ล้าง ล้างเสร็จแล้วก็ไปไปนึ่งได้
มีได้นึ่งเสือซึงดอกนึ่งเสืออันนี้แหละนี่
นี่นึ่งเสือนี่แหละ แนวนึ่งเข้านี่แหละ
โหดนึ่งเข้านี่แหละ
แต่ว่าไม่ได้ต้มนะเด้เมื่อวานเมื่อเมื่อ
มีได้ต้มเธอละหลายเอ็ดเธอละน้อย
เมื่อนั้นน่ะมันต้มเมื่อนั้นน่ะต้ม เมื่อนี้ก็นึ่งเอาอันนี้เสิร์
มาอือมันมันพี่น้องมาอือ นึ่งกิน เพิ่มมากหวานกับกินน้ำตาลเอา
แล้วมักหวานหวาน
กินน้ำตาลเอา
กับมักเค็มนำ แล้วนะมักตัวแนวมักเค็มมักเผ็ดกับมักหวาน
นี่แหละนี่มะอือเมืองเนื้อเนื้อมันเนี่ยเหลืองงามแท้นี่ มันแท้ได้อันนี้เนื้อนะนี่ คุณถ่ายไปคุณถ่ายไปกล่องมัน
อู้นมะอื้อ
เก็บมา
ตายบ่มะอื้อนะเบิ่ง
เก็บมาไว้
พูน
นี่ก็สินึ่งกิน
ไปเก็บมาจากต้นมันได้เนี่ย
จากคือ
ทางข้าวโพดนั่น
จากเธอหรือละ
นี่
จากเธอหรือละนาทีเธอหรือละ
ไปบังด้าต้นมะอื้อพูนพูนต้นมะอื้อ
แล้วก็สิไปนึ่ง
นี่เต็มพอดีเป๊ะ
เท่าเหลือแล้วนาทีเท่าเหลือแล้วโอ้ยเราไม่รู้เลยมีบ้าง
เพิ่งได้สองนาทีนั่น
มาที่
เบิ่งเด้อถ้าต้มบัดที่นี่
ทาต้ม
เบิ่งเนี้ยฝนใกล้จะมาละ
ทาต้มทานึ่ง
มืดมาอยู่ นี่ นี่
แค่นึ่ง
ต้มมาที่นี่
เก็บ
แล้วก็เปิดแก๊ส
ไป
เปิดอันนี้ เบิ่งเนื้อพ่อแม่พี่น้องฝนใกล้จะมืดมาละเบิ่งพูน น้อยๆก็มืดมาละ พูน
คิดคลิปซะ นี่สู้ง่ายดอก
ก็สั้นหนาละขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วก็ได้ตามเฮ้ยละออชีวิตบ้านๆนำพร้อมผู้เลยอยากกินมะอื้อกับที่ตามเมอลากับยาย
ค่ะ มากินเด้ อนึ่งซุปจากมากินเด้อ
ก็สั้นหนาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย